บ้านตุ๊กตาไอดาริสวัสดีค่ะ สวัสดีกับป้านุชนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นงาน custom เด็กๆนะคะ ไซส์ใหญ่มากๆเลย แต่ก็น่ารักนะคะ เรามาดูทีละคนดีกว่านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาน้องออกมาก่อน ชึบ เด็กๆมาจากบ้านมีบุ๋มนะคะ ขออนุญาตพาน้องนอนก่อน เด็กๆเป็นลูกสาวของมีบุ๋มนะคะ มาด้วยป้านุชขออนุญาตถอดเน็ตน้องเนาะ เพราะว่า ต้องการจะรีวิวนะคะ น้องจะมีเน็ตหู น่าจะเป็นงานสะสมที่เก็บเอาไว้นาน อันนี้ไม่มีชุดมาป้านุชเลยใส่ชุดกันโปให้น้องนิดนึง น้องทรงตัวได้นะคะ เวลาจับต้องแบบ นิดนึง อ่า น่ารักมากเลยตาน้องนี่คือแบบว่าเขาหลับตาได้ด้วยนะคะ พอเวลาเราจับนอนก็จะหลับตา น้องคนนี้ก็คือสตริงข้างในขาดหมดเลย เป็นตุ๊กตารุ่นแรกๆ แล้วก็เป็นงานเก่ามาก น้องคนนี้ชื่อว่าน้องเชอรี่นะคะ เนี่ยใบเซอร์เขา ใบเซอร์นี่คือจะแบบว่าติดมากับข้อมือเลย แล้วก็สายเชือกที่ติดอะค่ะ ป้านุชเลยทำเป็นแบบใหม่เนาะ เป็นแบบคล้องคล้องคล้องยังยืดให้ได้ เผื่อว่าเวลามีจับน้องแต่งตัวก็จะได้แกะง่ายๆ ไม่ต้องคอยถอดออกนะคะ อ่ายางข้างในขาดหมดเลย ก็คือชิ้นส่วนข้างในหลุดหมดเลย ตามภาพเลยนะคะ นุชมีภาพให้ดู ก็คือทีนี้เวลาจับน้องยืนทรงตัวนะคะ ให้จับดีๆ เพราะว่าการร้อยสตริงของน้องจะไม่เหมือนกับ บี เจ ดี สตริงของ บี เจ ดี เนี่ยเขาจะเป็นตามข้อต่อข้อเท้า ข้อเข่าแล้วก็ข้อสะโพกนะคะ จากนั้นก็จะเป็นกลางลำตัว บางรุ่นก็จะเป็นแบ่งช่วงเอวด้วย บางรุ่นก็ไม่ได้แบ่งนะคะ แต่ของน้องนี่คือแขนทั้งท่อนขาทั้งท่อน แล้วก็ลำตัวแล้วก็หัว สตริงที่ร้อยกันก็คือร้อยจากหัวลงขาแล้วก็แขนตรงนี้นะคะ น้องขยับได้ ตามเขาเรียกอะไรนะ ตามสรีระที่มีมาให้ ก็คือไม่มีข้อศอกก็จะขยับได้ประมาณนี้นะคะ ขาเอียงได้เล็กน้อย อ้าขาได้นิดหน่อยเวลายืน สมมติอยากโพสท่าเซ็กซี่ก็จะเซ็กซี่ประมาณนี้ น่ารักมากๆเลยพนุชอบมากเลยนะ อ่ะ เรามาถอดชุดน้องนิดนึงนะคะ อันนี้แอบเอาชุดของดาริมาให้ใส่แต่ว่าใส่ไม่ได้ <laughs> เราน้องตัวอ้วนกว่าข้างหลังก็เลยติดไม่ได้ ชุดนี้มีบ้านไหนให้ป้านุชมาแล้วนะ ส่งมาให้เป็นของขวัญให้ดารินะคะ น่ารักมากๆเลย ขออภัยป้านุชจำไม่ได้แล้ว แต่ยังเก็บของไว้อย่างดีนะคะ ดาริก็ชอบมากด้วย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นี่ น้องจะประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ เวลาจับน้องยืน เนี่ย ให้ค่อยๆจับขาอย่างนี้ แล้วก็ทรงตัวน้องให้ได้ก่อน หัว เอียงได้ โอ๊ย เท้าจะลื่นหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นพลาสติกเนาะ จะลื่นกับกระเบื้อง หัวนะคะก็จะเอียงได้ อิสระ อ่า แต่เวลาจับน้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาจะมีก้านตรงคอตรงนี้ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เวลาจับขาน้องยืน ถ้าจะจับให้ยืนตรงๆ ก็จับคู่เข่าก่อน นี่ ที่ข้อเท้านะคะ แล้วก็ดัด ดัดตรงลำตัว สวยไหม เข้ากล้องไหมคะลูก แง่ แล้วก็แขน แขนก็เล่นได้ประมาณนี้นะคะ ยกมือขึ้น โอ้โอ ป้านุชค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูดีใจมากเลย หนูกลับมามีชีวิตอีกแล้ว ส่วนดอกไม้ที่หัว อันนี้เป็นรอยฝังลึกแล้วนะคะ เอาออกไม่ได้ดอกไม้ที่หัว เป็นยางยืดมาก่อน ตามภาพเลยนะคะ ก็คือเป็นยางยืดแล้วก็ยางยืดเสื่อมคุณภาพ นุชก็เลยทำแบบใหม่ให้เป็นเชือก นี่ แล้วก็ถักเปียให้เหมือนผมเปียน้องนะคะ จากนั้นก็เย็บดอกไม้ติด วิธีการใส่ให้น้องก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ สมมุติอยากให้ดอกไม้สีฟ้ามาอยู่ข้างหน้าก็ทำได้นะคะ เนี่ย เพราะว่ารอยที่ที่นุชทำให้เป็นกระดุมแป๊กอะค่ะ มันจะสนิทกันพอดี จะสวยเป็นวงกลมพอดีเนี่ยค่ะ จะดูไม่ ไม่ ไม่ ไม่น่าเกลียด นะคะ เห็นไหมคะ รอยเขาจะเรียบกันพอดีเลย ก็จะได้สีฟ้าหรือว่าสีม่วงมาอยู่ข้างหน้าแบบนี้ ปานุชอบสีชมพู ชอบสีชมพูเหมือนพี่จองคนปลาเลย นี่ ก็จับอย่างนี้นะคะ ค่อยๆนะ แล้วก็อ้อมไปข้างหลัง แล้วก็ติดกระดุมแป๊ก แบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวลเลยว่า ว่าจะเปื่อย ว่ายางยืดจะเปื่อย ดอกไม้จะพังนะคะ อันนี้ก็คือทำแถมไปให้ด้วย เพราะว่าสาวน้อยบอกว่า ป้านุชค่ะ ดอกไม้หนูพังแล้ว ป้านุชทำให้ด้วยได้ไหมคะ ดูหน้าตาสิคะ อ้อนมาก ก็เลยได้ค่ะลูกสาว ป้านุชทำให้ น้องไม่มีชุดมานะคะ นุชใส่เน็ตกลับไปให้เหมือนเดิม เน็ตก็คือแบบว่า <laughs> ยางยืดเปื่อยมากอะ แต่เน็ตนี่คือไม่ได้แก้ไขอะไรให้นะคะ ใส่กลับไปให้เหมือนเดิม อ่ะ พันไว้ให้นะ น่ารัก จากนั้นข้อมือนะคะ แสดงชื่อตัวตนของเขา เป็นใบเซอร์ของน้องก็จะแขวนไว้ที่ข้อมือให้ ทำ ทำใหม่ให้เป็นยางยืดแล้วเนาะ อ่า คนสวย คนสวยไปนั่งรอก่อนไหมคะลูก วิธีจับให้น้องนั่งนะคะ ก็นิดนึง เพราะว่าด้านในน้องจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นขอเกี่ยวที่เราเกี่ยวกับสตริง เพราะฉะนั้นเวลาเล่นก็นิดนึงระวังจะหลุด แค่นั้นเอง อ่า พาไปนั่ง นั่งนั่งกึ่งนอนนอน อ่ะลูก อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ รอพี่สาวนะคะ เอาตายแล้วหัวขาดไปหน่อย เอามานี่ลูกมา เลื่อนมาหน่อย จะดึง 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 อืม โอเค ต่อมานะคะ มาดูอีกคนนึง คนนี้ก็เหมือนกันเลย คนนี้สวยเนอะ สวยมากๆเลย เหมือนกันเลยนะคะ แบบเดียวกันเลย โมคล้ายกันเลย แต่ว่าคนนี้ชื่อว่า ชื่ออะไรนะ มิส สมาร์ทรีเหรอ เขาอ่านว่าอะไรเนี่ย สมาร์ทรี <laughs> ใช่ไหม น่ารักนะคะของ Alexander จริงๆแล้วป้านุชอยากจะบอกว่า Madam Alexander ป้านุชมีตัวเล็กด้วยนะ จริง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะป้านุชเดินไปเอามาให้ดู นี่ Alexander เหมือนกันเลยค่ะ ป้านุชเคยเอาเขามา custom <laughs> มาทำผมแล้วก็ใส่เล่นกับ body คูปอสนะคะ ทีนี้คนนี้ป้านุชกำลังทำผมให้ใหม่ ก็เลยแบบว่า <laughs> ดูดิหัวฟูมาก ส่วนอีกคนนึงล้อผมเก่าออกไปให้แล้วนะคะ หัวก็จะ แยกส่วนเหมือนเอเลี่ยนเลย เดี๋ยวค่อยทำวิกให้น้องใหม่ตาน้องจะลืมได้ปิดได้ แต่ของป้านุชจะเป็นไซส์เล็กนะคะ ไซส์มินิ น่ารักเนอะ ดูดิกำลังตัดผมให้น้องนะคะ ทำทรงผมไม่อยู่ เดี๋ยวสวยแล้วค่อยถ่ายรูปมาอวดกันนะ โอเค เหมือนกันเลยกับน้องเชอรี่เมื่อกี้นะคะ custom เหมือนกันเลย แล้วก็ใส่ใส่ เขาเรียกอะไรนะคะ สตริงเหมือนกันเลย ทีนี้วิ-วิธีที่เวลาจับน้องนั่งใช่ไหมคะ ก็ ค่อยๆดูดีๆ สมมุตินั่งแล้วนั่งไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็หาอะไรรองก้นให้น้องหน่อย อ่ะ สมมติยืมชุดพี่ดาริก่อนสิคะ อ่า เห็นไหมคะ หาอะไรรองก้นให้น้องหน่อย น้องก็จะนั่งได้ เขาถ่ายรูปขึ้นมากเลยเนาะ ป้านุชรู้สึกเขาถ่ายรูปขึ้นมากเลย คนสวยค่ะ คนสวยออกกล้องก่อนลูกให้พี่สาวก่อน ป้านุชรู้สึกว่าน้องถ่ายรูปขึ้นมากเลยอะค่ะ ขึ้นกล้องสุดๆเลย แสงเอยแสงเงาตกกระทบอะไรแบบว่าสวยมาก นี่ เหมือนกันเลยนะคะ มนุษย์ไม่ถอดชุดแล้วนะ คนนี้มาพร้อมชุด แล้วก็เน็ตของเขาเหมือนเดิม น้องคนนี้โบเย็บติดมากับผมเลยผมสวยมาก นี่ กระดุมยังเป็นแบบว่า รุ่นแรกๆของเขาเลยนะคะ เห็นปะ กระดุมสี่เหลี่ยมหายากมาก บอกเลย หายากมากๆ ผมสวยจังเลย อ่ะ ปนุษใส่เน็ตกลับไปให้เหมือนเดิมนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วก็เช่นเดียวกันค่ะ ข้อมือ ปนุษก็ทำให้ใหม่ เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ น้องคนนี้เหมือนกันเลยมาก็คือยางยืดข้างในเปื่อยขาดหมดเลย แล้วก็ แต่ยังไม่หลุดเป็นชิ้นส่วนนะคะ ก็ค่อยๆเลาะออก แล้วก็ตัดออก แล้วก็ใส่สตริงให้ใหม่ เป็นสายสตริงของ บี เจ ดี เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเปื่อยนะคะ เพราะว่าไม่ใช่เป็นยางยืดธรรมดา เป็นสตริงที่ อืม อยู่ได้หลายปีหลายสิบปีมากๆเลย จากอายุการใช้งานนะคะ ของดาริตอนนี้ก็ สิบสอง ปีแล้วนะคะ ก็สตริงยังคงสวยยังคงแบบไม่เปื่อยยุ่ยหรืออะไรเลย โอเคมาค่ะ ทีนี้พี่สาวคนสุดท้ายตัวใหญ่มากๆเลย แต่สวยมากนะคะ หน้าสวยฉ่ำมาก คนนี้มาก็คือคอขาดนะคะ ป้านุชก็ทำการเย็บคอให้ ชุดนี้ป้านุชตัดให้พี่อ่าเชอริสนะคะ เป็นงานตัดติดกระดุมของป้านุชเอง ก็เลยเอามาใส่กันโป๊ให้ก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวขออนุญาตถอดนะคะ เพื่อที่จะให้ได้เห็น body น้องข้างใน ข้อต่อเนี่ยจะเป็นแบบ แบบตุ๊กตารุ่นเก่าอะค่ะ จะมีแค่ขยับได้แค่นั้นเอง ก็จะทำได้แค่ยกขึ้น เหวี่ยงสวิงเป็นวงกลมอย่างเงี้ยค่ะ แค่นี้เองค่ะ ก็เหมือนกันนะคะ แล้วหัวก็เหมือนกัน ทีนี้คอน้องขาดด้านใน และจะเปลี่ยนให้เป็นแบบว่าใส่จอยหรืออะไรเนี่ย ค่อนข้างยากเพราะน้องเป็นหน้ายางนะคะ วิธีการก็คือป้านุชเลยต้องเย็บ เย็บคอด้านในนะคะ แล้วก็ใช้น้ำยาประสานเนี่ยเชื่อมเอาไว้ แล้วก็ใส่เข้าไปให้เหมือนเดิม ทีนี้เวลาเล่นมีก็ต้องระวังนิดนึง ต้องจำไว้เสมอว่าน้องจะสามารถเอียงคอได้แค่ เขาเรียกอะไรนะ แค่หมุนคอนะคะ แต่ก็จะมีโมเมนต์ของคอที่เอียงได้เล็กน้อย เพราะว่าคอน้องเนี่ยเขาจะทำเป็นรูปตัว V เวลาเราเอียงไปนิดๆเนี่ย คอก็จะมีองศาของการเอียงหน้าเล็กน้อย เห็นไหมคะ หน้าก็จะเอียงได้เล็กน้อย เวลาจับนะคะ ก็ให้จับที่ตรงคอน้องแล้วค่อยๆหมุน อ่า ป้านุชเหลาคอด้านในให้มันไม่คมด้วยนะคะ เหลาไว้ให้แล้วด้วย เพราะว่าของเก่านี่คมมาก พลาสติกตัวนี้ค่ะ คมมากก็เลยไปบาดบาดยางที่คอก็เลยขาด คอขาดเลย อ่า เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน คนนี้ก็สวยมาก มีพลาสติกกันผมมาด้วย เดี๋ยวป้านุชจะใส่กลับให้เหมือนเดิมนะคะ มีเล่นน่าจะเล่นถนอมมากๆเลย หรืออาจจะไม่เคยได้เล่นน้องเลยก็ได้นะเนี่ย คือแบบว่าทุกอย่างเหมือนว่าน้องอยู่ในกล่องอะค่ะ แล้วก็สภาพนี้คือเสื่อมไปตาม ไปตามสภาพเลยอะ เนี่ย เน็ตนี่คือแบบว่ายืดไปตามสภาพเลยจริงๆนะคะ ก็ขออนุญาตนะคะป้านุชขออนุญาตใส่กลับให้เหมือนเดิมนะ อ่า พันทบให้สองทบ คนนี้นะคะ แล้วก็นี่ชุดน้อง <laughs> เอาขาเข้ามาก่อนลูก อ๋อใส่ใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อก่อนเดี๋ยวค่อยใส่กางเกงใน จึ๊บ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 น่ารักมากๆเลย เป็นชุดถักนะคะ เป็นชุดถักของน้อง ค่อยๆใส่นะคะ เพราะน้องมืออ่านนิ้ว นิ้ว นิ้วน้องจะกลางกลางนิดนึงด้วย เวลาใส่ก็ระวังนิดนึงเนี่ย จะเกี่ยว จึ๊บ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  โอ้โห สวยมากๆเลย ชุดเดิมออริของน้องป้าไม่แน่ใจว่าไปไหนนะคะ แต่ว่าชุดนี้ก็น่ารักดีนะ ใส่กุ้งเกงในก่อน ชึบ อ่า ชึบ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ คนสวยทั้งสามคนพร้อมกลับบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่ไว้วางใจ ให้ป้านุชชุบชีวิตคืนชีพให้พวกเขากลับมามีชีวิต กลับมาเติมความสุข ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่ติดตาม ขอให้มีความสุขและสนุกกับทุกสิ่งที่ทำค่ะ สวัสดีค่ะ